เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic Tato ราคาถูกเลย ถูกกว่าท้องตลาดถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ คันนี้ รถบ้านครับ เจ้าของใช้เองจัดทรงมาหล่อๆครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ช่วงล่างดี แอร์เย็น มีติแค่สีไม่ค่อยสวยตามรูปนะครับ โดยมากก็เป็นตรงกันชนนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาเลยครับ ริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ กันชนนี้ก็จะด่างเยอะหน่อยครับ แดดเลีย นอกนั้นก็เงางามตามรูปเลยนะครับ สวยๆขับดีครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันประจำทุกวันเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็น ช่วงล่างยังดี ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ภาษี หกห้า เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภายในยังสวยครับ เบาะผ้าสะอาด ลายยังชัดครับ ไม่ขาดไม่โทรมครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าหลังเลย แผงประตูสวยๆ ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุด ตามรูปเลยครับ ก็ไปถึงใช้งานคุ้มๆครับ มีแค่สีฝากระโปรงไม่ค่อยสวยเท่านั้นเอง กับราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี เก้าหก เจ้าของขายเองใช้เองครับ รถจัดทรงมาแล้วสวยๆ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ